สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวจ้ะ ข้าวไข่เจียวง่ายๆ อันนี้ข้าวเบิดพอดีพี่น้องค่ะ อีนางกำลังจะไปเฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่อีนางจะขับรถไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ จืดๆ กินไปงั้นแหละ ตอนแรกอีนางว่าจะขับรถไปจอดอยู่สถานีรถไฟ แล้วก็นั่งรถไฟไป เพราะอีนางมีตั๋วรถไฟอยู่เดือนหนึ่งอะนะ แต่ว่ามื้อนี้อยากไปซื้อลังนำ ลังใส่ของ ลังเก็บของน่ะ กล่องกระดาษน่ะ กล่องกระดาษเบิด ยังเก็บของบ่เบิดอยู่ ยังเก็บของ ยังมีของอันนี้อยู่ ก็เลยจะขับรถไป หยุดงานหลายมื้อก็ขี้คร้านเด้พี่น้อง ได้เป็นคนงาน ข้าวเช้าก่อนออกไปเฮ็ดงาน ไป ไปพี่น้องพร้อมแล้ว ไปเฮ็ดงานกัน 7 โมง 10 นาที 7 โมง 10 นาที เดี๋ยวให้นางปรับอันกระจกใหม่ก่อน ถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพค่ะพี่น้อง <laughs> ขับรถมา พอมาได้ครึ่งทางรู้สึกรถมันสั่นๆ พี่น้องค่ะ อีนางก็ตื่นบัดทีนี้ เอ้า เป็นหยังรถสั่น ล้อสิหลุดหรือเปล่าวะ บ่ ที่จริงบ่แม่น ลมแฮงค่ะมื้อนี้ <laughs> ลมแฮงคักพี่น้อง โอ้ย อากาศก็หนาวอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยหนาวส่ำใดจ้ะ อีนางมาถึงที่ทำงานแล้วนะ มัดพงมัดผมอีหยังให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่ารำคาญ รำคาญผม ผมมันมักปิดหน้าปิดตาเวลาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่นี่สัก 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงพี่น้อง เลิกงานแล้วเดี๋ยวขับรถเข้าไปในเมืองกัน ถามว่านี่เป็นครั้งแรกที่อีนางขับรถคนเดียวมั่นใจบ่ ก็มั่นใจอยู่เด้ เพราะว่าเรียนขับรถอยู่นอร์เวย์นี่เรียนคักเรียนแน่พี่น้อง เรียนขับรถคือเรียนขับรถอีหลี จนกว่าเฮาสิเป็น จนกว่าเฮาสิคล่องพุ้นล่ะ แล้วก็พ่อใหญ่สอนขับรถ สอนคักสอนแน่พ่อใหญ่ <laughs> มัดผมก่อน ไปพี่น้อง พร้อมแล้วไปเฮ็ดงานกัน เฮ็ดงานหมดไปครึ่งวันแล้วพี่น้องคะ มื้อนี้เลิกบ่ายโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าพ่อใหญ่โทรมาว่ามื้อนี้เธอฟ้าวกลับบ้านเด้อว่าซั่น เพราะจะต้องไปโทรคุยกับ จะต้องไปคุยกับทางธนาคารเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะยืนยัน ที่จริงมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องคะ แต่ว่าจะต้องไปคุยกันสองคน แบบว่าพ่อใหญ่กับอีนางจังซี้นะพี่น้อง เนาะค่ะ จะต้องกลับบ้านไปให้ทันบ่าย 3 จ้ะ อีนางจะต้องเลิกจากงานนี่ประมาณบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็จะขับขึ้นไปบินเทมา ไปซื้อกล่องเก็บของพี่น้อง กล่องเบิด พ่อใหญ่ซื้อมาสองรอบแล้ว มันจะขายมัดละ 10 อัน <coughs> อันนี้ก็เก็บใส่เบิดไปแล้ว 20 กล่องเนาะจ้ะ ของ <laughs> บ่รู้ของมาจากไหนเนี่ย แยะนักหนา อีนางกำลังจะขึ้นไปอีกตึกสุดท้ายก็แล้วละ โอ้ย มื้อนี้ลม มื้อนี้มีลม แต่ว่าบ่ได้มีลมตลอดดอก ก็มีลมแบบว่าเป็นระยะระยะ แต่ก็ลมแฮงอยู่พี่น้อง มีฝนปล่อยๆ ปล่อยๆ บ่ค่อยมีแดด บ่มีแดดเลยแหละมื้อนี้ เนาะค่ะ <laughs> ขำ เมื่อเช้านี้นางขับรถมาก็ อุ้ย เป็นหยังรถคือสั่น ที่ไหนได้ลมพี่น้อง ลมพัด <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีนางเด้อค่ะเด้อ สำหรับคอมเมนต์พี่เขาคอมเมนต์มาถามว่าบ่ค่อยตอบคอมเมนต์เลยว่าซั่น อีนางตอบอยู่พี่น้อง <laughs> อีนางตอบอยู่ แต่ส่วนมากแล้วอีนางสิตอบเป็นคลิปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปตอบเอา <coughs> อีนางบ่ค่อยมีเวลาที่จะนั่งพิมพ์ตอบอะนะพี่น้องคะ แต่ก็พยายามกดหัวใจให้อยู่ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของอีนาง แล้วก็เข้ามาให้คอมเมนต์ เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางต้องขอโทษอีหลีจ้ะ โอ้ย อีนางย่างขึ้นมอพี่น้อง เมื่อย <laughs> เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงแล้ว บ่ได้กินข้าวดอก กินขนมปัง กินอาหารฝรั่งพุ้นน่ะ ลมพี่น้อง โอ้ย ลมไหม บรรยากาศ อากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าอากาศดีอยู่เด้ ถึงแม้ว่าจะบ่มีแดด แต่ขอแค่ให้บ่มีฝนก็พอ เฮ้ย มีงานให้เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดไปพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนานี่เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เฮาได้เป็นชั่วโมง เฮาเฮ็ดได้ชั่วโมงหลาย เฮาก็ได้เงินหลาย เฮาเฮ็ดได้ชั่วโมงน้อย เฮาก็ได้เงินน้อย แต่ว่าแต่ละงานเขาก็จะมีชั่วโมงจำกัดให้เนาะ สมมุติว่างานโรงแรมนี่เขาให้แค่ 7 ชั่วโมง ก็เฮ็ดได้แค่ 7 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่แล้วแล้วจะกลับบ้านก่อนก็แล้วแต่เนาะค่ะ บางที่ก็ให้ 8 ชั่วโมง ก็ให้แค่ 8 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่างานสิบ่แล้ว เขาก็ให้แค่ 8 ชั่วโมงพี่น้อง จะเลิกงานแล้วพี่น้อง พับผ้าก่อน เลิกงานแล้วไปซื้อกล่อง ไปซื้อกล่องแล้วก็แวะซื้อกะหล่ำปี มื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดฟอริโคนจ้ะ เป็นเนื้อแกะ เนื้อแพะ โอ้ จักเอิ้นหยังดอก <laughs> เป็นแบบติดกระดูกมาแบบสดนะ อีนางเอาใส่ในตู้เย็นเอาไว้เนาะ เมื่อวานเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นเอาออกมา เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดฟอริโคนว่าซั่น เฮ็ดง่ายเด้พี่น้องค่ะ มีแค่เนื้อแกะ แล้วก็กะหล่ำปีใส่ลงไป ใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือ ใส่พริกไทย แล้วก็ใส่แป้งลงไปหน่อยหนึ่ง แป้ง เพื่อที่จะให้มันข้นๆ จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง แป้ง เอิ้นแป้งหยัง แป้งสาลี นั่นแหละ ใส่ลงไปหน่อยเดียวแค่นั้นพี่น้อง ใส่แค่นั้นอีหลี บ่มีหยังเพิ่ม แล้วก็ตุ๋นไป ตุ๋นให้มันเปื่อย เปื่อย คันตุ๋นหม้อธรรมดาก็จะตุ๋นอยู่ประมาณเกือบๆ ชั่วโมงเนาะค่ะ แต่ถ้าตุ๋นในหม้อแรงดันก็แค่ 30 นาทีถึง 45 นาทีแค่นั้นพี่น้อง ก็กินแซ่บ อาหารฝรั่งเนี่ยมันเฮ็ดง่ายเด้พี่น้องค่ะ เพียงแต่เฮาต้องฮู้วัตถุดิบมันแค่นั้นเอง บ่ยากจ้ะ ข้าวสารอีนางก็เบิดเด้บัดทีนี้ เดี๋ยวจะได้แวะซื้อข้าวสารนำ ข้าวสารอยู่เมืองนอกนี่หาซื้อบ่ยากพี่น้อง มีขายทุกที่ มีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะฝรั่งเขาก็เริ่มกินข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เฮ็ดข้าวสาร บางทีเขาก็เฮ็ดข้าวสาร หุงข้าวแกงกะหรี่ แต่ว่าฝรั่งเขาหุงข้าวในหม้อ เขาหุงข้าวแบบ บ่เหมือนคนไทยหุงเนาะพี่น้อง เขาหุงข้าวแบบเป็นเม็ดๆ เหมือนสุกแลบ่สุกแลค่ะ เป็นเม็ดๆ บ่ติด บ่จับกันเป็นก้อนเลย บ่รู้ว่าเขาหุงแบบไหน แต่ว่าคนไทยเฮาหุงนี่ หุงในหม้อ หุงในหม้อหุงข้าวเนาะ มันก็จะออกมาแบบนิ่มๆ อะนะ มันนิ่มๆ บ่ได้ติดกัน เอ้ย โอ้ย บ่ติดอ่าง บ่ได้แบบว่าเป็นเม็ดไผเม็ดมันนะพี่น้อง โอ้ย นั่งพักจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวขับรถไปบิลเทมา ไปหาซื้อกล่องจ้ะพี่น้องค่ะ แวะมาซื้อของพี่น้อง ซื้อมาม่า มาม่านะคะน้องนี่ มาจากไทยนั่นแหละ 24 25 โครน ห้าห่อ 25 โครน อีนางสิเอาไปสองห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ซื้อข้าว ข้าวอันนี้ 5 กิโล 74 โครนจ้ะ แล้วก็กะหล่ำปีหัวบักใหญ่ๆ เลยพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้จะพ่อใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดเฟอริโคนเนาะค่ะเนาะ อีนางก็จะซื้อมาม่าแล้วก็ข้าวไปไว้กิน อันนี้มาม่ามาใหม่ค่ะ บ่รู้ว่าของอีหยัง ของคูป บ่รู้ว่าแซ่บหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เพราะปกติแล้วอีนางซื้อมาม่าของฝรั่งมันบ่แซ่บแหม เส้นมาม่ามันบ่แซ่บค่ะ เส้นมันใหญ่ มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บคือมาม่าไทย อันนี้อีนางอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้าแลแถวบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะ ไปจ่ายเงินกันพี่น้อง อย่าซื้อหลายเดี๋ยวเงินเบิด <laughs> โอ้ย ขับรถมาเฮ็ดงานครั้งแรก ออกจากงานกับแล่นหาซื้ออันกล่องกระดาษพี่น้อง กล่องหนึ่งก็แพงอยู่ค่ะ กล่องละ 45 โครน 45 โครน อีนางซื้อมาห้ากล่องนี่ 235 พี่น้อง แล้วก็มาซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ไปกลับบ้านกันค่ะ เบิดเงินหลายแล้วมื้อนี้ <laughs> กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ข้างนอกมีลมอยู่จ้ะ แต่แดดบ่มี เอ้ย แดดมีอยู่ มันไม่มีหายๆ แดด อีนางยังบ่ทันได้ซื้อตัวอันที่มันโตติดโทรศัพท์กับรถน่ะแหม บ่ทันได้ซื้อ บ่ทันมี เคยซื้อมาอยู่ แต่ว่ามันใช้บ่ดี ใส่โทรศัพท์แล้วก็หลุด ไปกลับบ้านกันพี่น้อง ตั้งโทรศัพท์บ่อยู่ไหม